สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นเป็นข้าวโพด3สายพันธุ์นะครับรอบนี้จะทดลองปลูกข้าวโพดแบบ ตรงนี้เป็น ทับทิมสยามนะครับตรงกลางเนี้ยจะเป็น หวานม่วงนะครับส่วนด้านโน้นนะครับเป็นเพียวไวท์ฮอกไกโดนะครับก็ จะดูว่ามีการผสมข้ามพันธุ์กันได้ไหมนะครับตอนนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าปลูกเป็นการทดลองนะครับกับการปลูกลงแปลงพร้อมกันนะครับแต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ จะมาเล่าถึงเรื่องของวิกฤต เรื่องของโรคโควิด -19 นะครับเพราะว่า หลายท่านนะครับไม่ใช่หลายท่านผมว่าแทบจะทุกท่านน่าจะ ได้รับผลกระทบนะครับกับ สภาวะเรื่องของโรคระบาดนะครับส่วนที่แปลงตอนนี้มี ผลกระทบไหมต้องบอกเลยว่ามีผลกระทบโดยตรงแต่ว่าเราก็ปรับเปลี่ยนนะครับกลยุทธ์ในการขายสินค้าเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะครับ ขายสินค้าเองเนี่ยส่งขายไม่ว่าจะเป็นส่งที่โรงพยาบาลบ้างส่งตามร้านบ้างนะครับ แม่ค้าเข้ามารับซื้อไปขายที่ตลาดบ้างในกลุ่มด้วยนะครับตอนนี้ผมจะเน้นหนักไปทางเรื่องการส่งนะครับส่งเช่นการขายออนไลน์ส่งเคอรี่ส่งแฟลชนะครับให้กับ ผู้บริโภคที่อยู่ต่างจังหวัดแยกไปอีกทีหนึ่งนะครับก็ยังมีการจัดการส่งได้นะครับตอนนี้อย่างวันนี้นะครับมี ลูกค้าที่ สั่งของทางออนไลน์นะครับส่งของแพ็คของเนี่ยประมาณสัก รู้สึกว่าจะ6 กล่องวันนี้ไม่ทราบว่าเขามารับสินค้าไปหรือยัง มาแล้วเนาะ ก็คือมีไม่ว่าจะเป็น ปัจจัยหลักเลยก็คือเป็นพวก มะละกอนะครับพริกนะครับมะเขือเทศนะครับ พวกมะเขือพวก พืชที่กินได้หมดเลยนะครับก็จะมีแตงโมบัตเตอร์นัทด้วยนะครับที่แปลงเราเนี่ยจริงๆก่อนหน้านี้ผมปลูกพืชที่มี มูลค่านะครับเช่นข้าวโพดเพียวไว้นะครับแล้วก็เป็น แตงโมเมลอนนะครับ นะแล้วก็มีอ้อยด้านโน้นที่เป็นแปลงทดลองนะครับแต่ว่าตอนนี้ ในสถานการณ์แบบนี้สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรควรที่จะมีไว้ติดสวนนะไม่ใช่ของที่มีมูลค่านะครับเพราะว่าคนจะเซฟเรื่องของการใช้เงินนะครับ จะถอยหลังกลับมาก้าวหนึ่งเพื่อที่จะ อยู่ในปัจจัยของการดำรงชีพนะครับสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องปลูกนะครับมีมะละกอนะครับมีพริกนะครับมะเขือเทศนะครับ พวกถั่วฝักยาวนะครับ เป็นพืชที่สามารถทำอาหารได้หลายๆอย่างนะครับอย่างด้านโน้นสมาชิกกลุ่มเรานะครับก็จะปลูก แถวยาว30กว่าเมตรนะครับปลูก2แถวเลยนะครับวิธีการเทคนิคก็คือเด็ดยอดตอนนี้ อีกประมาณสักไม่เกิน2สัปดาห์เราจะได้เก็บถั่วฝักยาวนะครับคุณผู้ชม มาดูตรงนี้นะครับก็คือถั่วฝักยาวตอนนี้ เริ่มจะติดฝักแล้วนะครับติดฝักเล็กๆนะครับตอนนี้เป็นเทคนิคการ เด็ดยอดนะครับอย่างที่ผมเคยสอนในช่องนะครับแถวเนี้ยถ้าเก็บผลผลิตจริงๆวันหนึ่งเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่านะครับ 7-8 กิโลถึง10 กิโลกรัมเลยช่วงที่ออกเยอะๆนะครับแต่ว่าก็มีปัญหาอยู่บ้างใบหงิกนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีเต่า เขาเรียกว่าเต่าทองที่ กินใบด้วยนะครับก็เดี๋ยว พาคุณผู้ชมมาดูด้านในอีกบ้างนะครับว่า ติดดอกเยอะไหมต้องบอกว่านะครับหลุมหนึ่งปลูกเพียงแค่3ต้นนะครับเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมเป็นเทคนิคเดิมที่ผมสอนเด็ดปุ๊บเขาก็จะแตกข้อล่างแล้วก็เด็ดข้างบนอีกเขาก็จะแตก1 2 3 4 5 6 1ต้นเนี่ยจะได้ประมาณ3เถาเป็นอย่างน้อยถ้าเด็ดรอบ2ก็อาจจะได้6นะครับ แต่3ต้นเนี่ยได้เป็น10ยอดเลยนะครับเห็นไหมว่า มีหมดนะครับ ตรงนี้มีนะครับแตกเพื่อที่จะมีฝักออกมาแล้วนะครับ ไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่จำเป็นนะครับก็คือพริกครับไปดูกันครับ ครับ ตรงนี้เป็นแปลงของพริกนะครับเพื่อสวนครัวที่ ขาดไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าว หลากหลายชนิดเนี่ยจำเป็นต้องมีพริกนะครับอยู่ในสวน ตอนนี้ ให้น้องเหม่งแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูดกมากนะครับอันนี้พริกเป็นที่ คุณแม่นะครับกับคุณพ่อเนี่ยเป็นคนดูแลนะครับ ดกมากนะครับ ตอนนี้ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้คุยราคาแบบจริงๆจังๆแต่ก็อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละประมาณ 70-80 บาทนะครับ อยู่ที่นะครับ แล้วก็จะมีอีกตรงนี้นะครับ พวก แมงรักนะครับแมงรัก มีแมงรักมีกะเพรา นะครับ มีพืชผักสวนครัวแบบ ครบวงจรที่เราจำเป็นต้องใช้ตรงนี้ยังเป็นแมงรักอยู่กะเพราอยู่ด้านโน้นนะครับ อันเนี้ยเป็น สิ่งที่จำเป็นสมมติว่าเราจำเป็นที่จะกักตัวเอง นะครับมีสุ่มเสี่ยง ในการที่จะไปรับเชื้อหรือกลัวว่าจะไปแพร่เชื้อนะครับ การที่เรามีพืชผักสวนครัวอยู่ตรงนี้ซื้อเพียงแค่นะครับหมูเนื้อไข่ นะครับสามารถจะอยู่ได้แบบ7 วัน 10 วันแบบสบายๆนะครับตำส้มตำก็ได้ถั่วฝักยาวตำถั่วฝักยาวก็ได้นะครับอันนี้เป็น ปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิตนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของอาหารเป็นหลักเลยนะครับนี่ผมบอกเลยถ้าอยู่ในวิกฤตตรงนี้ถึงแม้ก่อนหน้านี้ผมจะทำพืชที่นะครับมีมูลค่านะครับเพื่อเงินเพื่อการดำรงชีพเพื่อธุรกิจนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเราต้องถอยหลังกลับมา1ก้าวนะคุณผู้ชมเพื่อที่จะมาสร้าง พืชผักที่เป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตของเรานะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเล่าถึงเมื่อกี้นะครับ ก็คือมะละกอคุณผู้ชม ต้นนี้ มะละกอต้นนี้นะครับสองต้นนี้ก็ คุณพ่อเป็นคนดูแลนะครับก็ ตอนนี้ติดลูก เริ่มจะติดดอกคอที่2แล้วนะครับคอแรกก็อยู่ในช่วงอายุประมาณสัก 7-8 เดือนช่วงนั้นนะครับก็เริ่มจะหมด มีการขาดคอเล็กน้อยเพราะว่าช่วงหนึ่งมันแล้งนะครับไม่ค่อยได้รดน้ำไม่ค่อยได้รดน้ำสักเท่าไหร่ก็เลยมีการแล้งนิดนึงนะครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มจะติดดอกอีกครั้งเพราะว่า ก่อนหน้านี้สัก 4-5 วันมีฝนตกลงมาถูกไหมครับ ทำให้มะละกอได้รับไนโตรเจนจากอากาศนะครับแล้วก็ บริเวณที่มีปุ๋ยอยู่เนี่ยครับ ไนโตรเจนลงมาน้ำลงมาทำให้การย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับเป็นไปในรูปแบบที่พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปดูอีก มีอีกอย่างนะครับที่ขาดไม่ได้เลย ไปดูกันครับ ครับก่อนจะถึงตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูพืชอีกตัวหนึ่งก็คือ มะเขือยาวนะครับอันนี้สามารถเอาไปผัดเอาไปซุปเอาไป เผาเอาไปกินสดกินแกล้มกับพวกลาบอะไรก็ได้นะครับตรงนี้มะเขือยาวปลูกง่ายนะครับโตเร็วให้ผลผลิตดกดีมากด้วยนะครับ
อันนี้เก็บไปแล้วเนาะ
ตรงนี้ เก็บไปเยอะมากเลยแล้วก็มะเขือเนี่ยไม่ได้มีแค่อย่างเดียวนะครับคุณผู้ชมก็จะมีมะเขือเปราะด้วย อย่างเช่นตรงนี้นะครับตอนนี้แม่เก็บขายทุกวันนะครับเก็บทำเป็นถุงเล็กๆนะครับ ส่งลูกค้า ตามบ้านนี่แหละนะครับก็ ไม่ได้พูดคุยอะไรมากมายพูดถึง ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปส่งเก็บตังค์กลับเลยนะครับไม่พูดคุยอะไรมากมายนะครับ
ของมา
ช่วงนี้
ตัวเองอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ โอเคพาไปดูกันเลยครับ ครับ นี่ ก็อีกหนึ่งนะครับวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้เลยนะครับกับ ของคาวนะครับไม่ว่าจะเป็นแกงต้มยำนะครับตะไคร้นั่นเองนะครับ ตรงนี้พ่อปลูกไว้ก็ประมาณสักน่าจะเกือบเดือนถูกไหมครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับปลูกแบบปลูกทิ้งปลูกขว้างก็ไว้เก็บผลผลิตอีกทีหนึ่งนะครับผม ขาดไม่ได้เลยพวกเครื่อง เคียงไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคียงพวก เครื่องปรุง นะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เป็นเครื่องเทศ
เครื่องเทศเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเขาถือว่าเป็นเครื่องเทศถูกไหมครับแล้วด้านโน้น
ถ้าภาคกลางก็เป็น
ก็ยังมีมันหวานญี่ปุ่น มันแก้ว มันเทศไทยนะครับมีอีกคือสามารถจะ ได้หมดเลยนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ว่างเปล่าอยู่นะครับ
ใบเอามากินได้ด้วยนะบอก
มี ใช่ครับยอดของมันนะครับมันหวานเนี่ยสามารถจะเอามาทำกับข้าวได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูขึ้นช่ายดีกว่านะครับ โหคุณผู้ชมไม่ถึงสักทีนะครับตอนนี้พามาดูกระหล่ำปลีที่เพิ่งลงแปลงไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพืชผักที่แปลงเรามีออกให้ผู้บริโภคได้ตลอดนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้ไม่รับผู้บริโภคที่เดินเข้าแปลงนะครับเพราะว่า เราทำตามกฎกระทรวงสาธารณสุขนะครับคือ เซฟอันนี้เป็นผักกาดหอมนะครับ ต้องเร่งตัดแล้วตอนนี้ขึ้นช่อแล้วนะครับ เร่งตัดขายได้แล้วมี เรดปาตเวียด้วย
ไม่โตเลยสลัดหน้าร้อน
หน้าร้อนจะโตช้าหน่อยนะครับ โห กว่าจะถึงแปลงขึ้นช่ายเหนื่อยพอดีคุณผู้ชม ไปยังไงเราก็ไปดูกัน
บรรยากาศดีนะครับมีสตรอเบอรี่ด้วยก่อนไป
โอ้โห นี่ป่าสตรอเบอรี่ ต้องเดิน ไกลมากครับตอนนี้ มีเสียง จักจั่นเรไรโอ้โห พลาดไม่ได้ตอนนี้เรามีกระหล่ำปลีที่พร้อมจะเก็บแล้วด้วยนะครับ เต็มเลยพาคุณผู้ชมดูบ้างดีกว่า นี่นะครับ ปล่อยให้รกๆอย่างนี้ไม่ใช่ไม่มีอะไรนะครับ หัวใหญ่ๆไซส์2 โลก็ยังอยู่ถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่
ใหญ่มากใหญ่มากยกมือให้ดูหน่อยครับ
กระหล่ำปลีเราก็ยัง ห่อนะครับก็ยังโตนะครับ ยังได้อยู่หัวนี้ประมาณ2 กิโลกรัม นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับ ปลูกทุกอย่างอย่าถามผมว่าปลูกอะไรบ้างนะครับ
ถามว่าอะไรดีครับ
ถามว่า ไม่ปลูกอะไรบ้างดีกว่านะครับ โอ้นี่เป็นคะน้านี่เป็นขึ้นช่ายนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ อันเนี้ยรอดจากพายุมาได้ก็ถือว่าบุญโขแล้วนะครับ เป็นขึ้นช่ายนะครับอันนี้ใช้ทำกับข้าวเมนูหลากหลายต้มยำเอ้ย ทำยำเอ้ยอะไรหลากหลายได้หมดเลยนะครับ
ลดความดันลด
ส่วนตรงโน้นเ
ด้วยนะช่วงเครียดๆแบบนี้นะครับ
ป็นคะน้านะครับ อันนี้เป็น ผลผลิตที่อยู่ในแปลงเราทั้งหมดเลยนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นที่ผ่านมาเป็น คลังเสบียงก็ว่าได้ ตรงนี้ต่อให้เกิดสภาวะที่มันจะต้อง ถูกกักบริเวณอีกสัก2 สัปดาห์3 สัปดาห์เรายังสามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้มันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับแล้วก็วิธีการที่ ผมอยากจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นว่า เบื้องต้นเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับที่จะทำให้พวกเราอยู่รอดได้จริงๆก็คือ นะครับ ความจำเป็นในพื้นฐานการดำรงชีวิตนั่นเองนะครับ
ปัจจัยสี่ก่อนแล้วเนาะเรื่องอาหารเนาะ
ปัจจัย 4ถูกต้องครับ เรื่องของอาหารด้วยนะครับ แล้วก็มีหมา1ตัวนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดผมไม่มีนะครับ
หมูไม่มีนะครับ
ผมไม่มีหมูนะครับ ก็จะมีหมาตัวนี้แหละนะครับ ไปไหนมา ไปไหนมาไปไหนมา มีหมาตัวนี้
ก็เป็นเพื่อนคลายเหงาเนาะ
ใช่ พะโล้เนี่ยตอนนี้ยังไม่โตก็ทำลายข้าวของไปเยอะแล้ว
ครับผม
บางครั้งเรื่องของเวรกรรมก็ไม่ได้มาแบบ
โอ้โหเลียไม้ เลียไม้แล้ว
บางครั้งเรื่องของเวรกรรมก็ไม่ได้มาแบบผู้คนนะครับ มาแบบหมาก็มี
นั่นไงแทะไม้แล้วครับ
งั้นวันนี้คุณผู้ชมผมนะครับ ตั้มฟาร์มสุขกับ เม่งเกษตรกรนอนเวนและเจ้าพะโล้ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศเสียงจักรจันทร์เรไรลาไปก่อนครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ระวังตัวเรื่องเชื้อโรคกันด้วยนะคร
คัรับ
บ
ดูแลสุขภาพให้ดีล้างมือให้สะอาดนะครับ ใส่ผ้าปิดปากเมื่อออกจากบ้าน ปลอดภัยทุกท่านครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล